บทความเสียง ชุด Talent Management การจัดการคนเก่ง ตอน วงจรชีวิตคนเก่ง วัฏจักรชีวิตของพนักงานคนเก่ง เป็นวงจรที่หมุนเวียนตามกาลเวลา เข้ามาแล้วก็จากไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือ องค์กรเราสามารถที่จะบริหารจัดการให้มีคนเก่งหมุนเวียนเข้ามาให้ใช้งานได้อย่างเพียงพอหรือไม่ ช่วงที่เขาอยู่เราดูแลเขาดีแค่ไหน ใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าความเก่งมากน้อยแค่ไหน และเมื่อเขาจากไป เราสามารถหาใครมาทดแทนได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่า คำถามเหล่านี้เป็นความท้าทายของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ในยุคปัจจุบันที่เป็น Talent War หรือสงครามแย่งชิงคนเก่ง ซึ่งจะต่างจากเมื่อก่อนที่ตลาดแรงงานจะหาคนทำงานได้ง่ายกว่าในสมัยนี้ เพราะเดี๋ยวนี้คนทำงานยุคใหม่ไม่ค่อยง้อนายจ้างกันแล้ว ฉะนั้นถ้าเราอยากจะจัดการคนเก่งให้ดี เรามาทำความเข้าใจวงจรชีวิตของคนเก่ง ตั้งแต่เข้ามาร่วมงานและออกไปจากองค์กร ทั้งระยะที่เป็นแคนดิเดตยังไม่เป็นพนักงาน และระยะที่เป็นพนักงานในองค์กรเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะได้ทราบว่าเขาต้องผ่านช่วงเวลาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับองค์กรของเราอย่างไรบ้าง ดังต่อไปนี้ 1. Sourcing หรือว่าเรื่องของการสรรหาผู้สมัครงาน ข้อ 2 ขั้นตอนการ apply หรือว่าการรับสมัครงานเข้ามา ข้อ 3 ก็คือจะอยู่ในช่วงของการ screening หรือการคัดกรองผู้สมัครงาน step ที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของ assessment ก็คือการวัดประเมินผู้สมัครงานนะครับ ข้อ 5 ก็คือการ interview หรือการสัมภาษณ์งาน ข้อ 6 ก็คือ offer เป็นการยื่นข้อเสนอการรับเข้าทำงาน ข้อ 7 onboard หรือการปฐมนิเทศ ชี้แจงพนักงานใหม่ให้สามารถเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับที่ทำงานใหม่ได้ ข้อ 8 measure คือการวัดผลงานทำให้รู้ว่าผลงานใครดีไม่ดีอย่างไร ข้อ 9 develop ก็คือการพัฒนาพนักงานใครที่ยังไม่เก่งก็พัฒนาให้เก่งขึ้น คนที่เก่งแล้วก็ให้เก่งยิ่งขึ้นไปอีก ข้อ 10 reward เป็นเรื่องของการให้รางวัลตอบแทน ข้อ 11 succession and mobility เป็นเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าโยกย้ายให้ไปอยู่หน่วยงานที่เขาจะได้แสดงศักยภาพที่มีอยู่ให้ได้อย่างเต็มที่ ข้อ 12 exit การลาออกหรือการเกษียณ ทีนี้เมื่อเราทราบวงจรชีวิตของคนเก่งแล้ว ก็นำมาพิจารณาแต่ละช่วงเวลาในขั้นตอนต่างๆ เพื่อหาแนวทางในการปรับปรุงจุดสัมผัสหรือว่า contact point ระหว่างคนเก่งกับองค์กร ในแต่ละขั้นตอนให้ดียิ่งขึ้น เพื่อที่จะสร้างความประทับใจให้กับคนเก่ง ให้อยู่ร่วมงานกับเราได้นานๆยิ่งขึ้น